สวัสดีพี่เพื่อนครับวันนี้นะครับคนค้นพระครับ อี พี พิเศษนะครับ อี พี ที่สามร้อยสิบสองครับสามหนึ่งสองนะครับ ครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ นี่นะครับ รายการละสองร้อยบาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ที่รับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ คนค้นพระนะครับสามหนึ่งสองนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จแซยิดแขนหักศอกนะครับ หลวงปู่ภูนะครับ วัดอินครับ สมเด็จหลวงปู่ภูวัดอินครับหมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขสองนะครับเป็นเหรียญอาแปะนะครับ เหรียญแปะลงสีนะครับ เนี่ยปีหนึ่งเก้านะครับ สภาพยังสวยนะครับตัวหนังสือ คมนะครับเป็นแท่งนะครับ หมายเลขสามเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับ สองสี่หกสองนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ หมายเลขสี่นะครับ เป็นกีบบัวหลวงปู่ทวดนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับนะครับ เป็นพิมพ์กีบบัวนะครับกไหลทองนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อปุ่นนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อปุ่นจังหวัดพิจิตรนะครับ ด้านล่างตอกโค้ดนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับหมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นรูปหล่อสมเด็จโตนะครับเนื้อทองผสมนะครับหลวงปู่นาควัดระฆังปลุกเสกนะครับสองสี่กว่านะครับ หมายเลขหกนะครับ หมายเลขเจ็ดครับเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับจอบหลวงพ่อเงินนะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขแปดนะเป็นพระสันนะครับเนื้อตะกั่วนะครับ พระสันนะครับเนื้อตะกั่วนะครับ หมายเลขเก้านะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับหลวงพ่อฮุกนะครับ พ่อฮุกวัดท่าข้ามนะครับครับ เป็นพระใต้นะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นนางพญานะครับเนื้อดินนะครับ สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหล่อระฆังหลังคอนะครับเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดหมายเลขสิบสองนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นเหรียญสมเด็จโตนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับหมายเลขสิบสี่นะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ สภาพสวยนะครับ ปีสองเจ็ดนะครับ ปู่แหวนปีสองเจ็ดนะครับ สิบหกนะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับหมายเลขสิบหกนะครับ สิบเจ็ดนะครับเป็นจอบหลวงพ่อไปนะครับ จอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นหลวงพ่อกวยนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยนะหมายเลขสิบแปดนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็นลีลาเม็ดขนุนนะครับ หลังนะครับ ลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินนะครับหมายเลขสิบเก้านะครับ ยี่สิบเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขยี่สิบนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับนี่ครับ หลังเป็นพระปิดตานะมีตะกรุดนะครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่คำคณิงรุ่นแรกนะครับ จังหวัดอุบลนะครับปีสองเจ็ดนะครับ ยี่สิบสามนะครับ เป็นพระกิ่งของตะเคียนนะครับ นี่ครับมีรอยลงรักมานะครับ กิ่งของตะเคียนนะครับหมายเลขยี่สิบสามนะครับ เขย่ามีเสียงดังนะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ หมายเลขยี่สิบห้านะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อสดนะครับวัดปากน้ำนะครับ เหรียญดวงสมภพนะครับเนี่ย หลวงพ่อสดนะครับวัดปากน้ำสองสี่เก้าเก้านะครับ กับสภาพหิ้งนะครับ ยี่สิบหกนะครับ เป็นสมกอนะครับ สมกอเนื้อดินนะหมายเลขยี่สิบหกนะครับ หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับ เป็นพระปืมนะครับ นี่เป็นพระปืมเนื้อดินนะครับสภาพสวยนะครับ ยี่สิบแปดนะครับ เป็นชินราชนะครับ สีมานะครับชินราชนะครับเนื้อตะกั่วนะครับ มีคราบไข่เต็มเลยนะครับ หมายเลขยี่สิบเก้านะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อยิดนะครับวัดหนองจอกนะครับ ล็อกเก็ตหลวงพ่อยิดนะครับ ด้านหลังมีมวลสารนะครับนี่ครับมีเกศานะครับ มีจีวรนะครับ สามสิบนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเจียมนะครับรุ่นพิเศษนะครับ หลวงปู่เจียมวัดหนองยาวสุรินทร์นะครับนี่นะครับ รูปหล่อหลวงปู่เจียมพร้อมกล่องเลยนะครับ อุดกิ่งนะครับ อายุครบแปดสิบปีนะครับ สภาพสวยนะครับ นี่ครับราคาละสองร้อยบาทนะครับสนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับมีงานเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆในพี่ที่ชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้ที่กันนะครับสวัสดีครับ